แม่
แม่รักกับพี่เพนค่ะ
โอ้ยไม่เอาไม่พูด
แม่รักกับปุ๋ยค่ะ
ยัง ไม่เอาปุ๋ย
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาจะพูด
แม่มองกล้องหน่อย <laughs>
ยิ้มอย่างไม่มีไม่มีฟัน
แม่ยิ้มอย่างไม่มีก่อน
เยี่ยม พอยัง พอยัง
หนึ่งนาทีสิ
โอ้โห พอแล้วลูก
วันนี้วันที่ ยี่สิบสามกรกฎาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
จ้ะ
แม่สวย แม่สวย
เออ
<laughs> สวัสดีค่ะ